ที่จบไปนะคะก็เป็นการแสดงดนตรีสดนะคะประกอบกับท่านได้รับชมวิดีทัศน์เทิดพระเกียรติของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะก็เป็นเพลง เป็นการบรรเลงเพลงเพราะๆนะคะเป็นท่วงทำนองที่ฟังแล้วก็ให้รู้สึกถึงความสุขความภาคภูมิใจแล้วก็น้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านด้วยก็ขอบคุณ คุณครูเจี๊ยบด้วยนะคะของเด็กๆนะคะสำหรับคุณครูที่เล่นไวโอลินเมื่อสักครู่แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งนะคะที่เล่นกีตาร์ก็เป็นเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พระองค์ท่านให้ความสำคัญแล้วก็ทรงงานในด้านนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เราจะได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และก็สืบสานต่อไปด้วยนะคะแล้วก็ในลำดับต่อไปค่ะทุกท่านจะได้รับฟังนะคะการกล่าวปาฐกถาพิเศษเทิดพระเกียรตินะคะเรื่องกัลยาณิวัฒนานิทัศน์จากพระจริยวัตรสู่การปฏิบัติในชีวิตจริง โดยคุณฐาปนสิทธิ์ทองเทพนะคะซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้อำนวยการเว็บไซต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะซึ่งจะเป็นโอกาสที่สำคัญนะคะที่ทุกท่านแล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะจะได้รับฟังการกล่าวปาฐกถาพิเศษในครั้งนี้นะคะแล้วก็ในโอกาสนี้ขออนุญาตที่จะ กล่าวแนะนำองค์ปาฐกของเราในวันนี้นะคะซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็ประวัติของท่านนะคะมีหลายๆด้านนะคะที่สำคัญก็ขออนุญาตแนะนำวิทยากรดังนี้นะคะ คุณฐาปนสิทธิ์ทองเทพการศึกษาค่ะท่านจบจากคณะมนุษยศาสตร์ด้านสื่อสารมวลชนนะคะจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะรางวัลเกียรติยศเพชรน้ำหนึ่ง สาขาจริยธรรมค่ะ การดำรงตำแหน่งปัจจุบันของท่านนะคะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมค่ะให้ปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการเว็บไซต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท กัลยาณิวัฒนา ดอท โอ อาร์ จี ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์นี้ได้นะคะนอกจากนี้ค่ะท่านยังได้รับการตำแหน่งสำคัญนะคะประธานกรรมการจัดงานเก้าทศวรรษแห่งความภักดีใต้ร่มพระบารมีกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ บรรณาธิการการจัดพิมพ์หนังสือเฉลิมพระเกียรติราชนครินทรานิทัศน์เก้าทศวรรษพระดำรัสสร้างคน นอกจากนี้นะคะผลงานทางวิชาการที่สำคัญสำคัญของท่าน ท่านเป็นวิทยากรบรรยายเฉลิมพระเกียรตินะคะเรื่องสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอกับงานสื่อสารมวลชนเพื่อการพัฒนาณมหาวิทยาลัยรามคำแหงโรงเรียนเกษมโพลีเทคนิคกรุงเทพนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะนอกจากนี้นะคะท่านยังเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องทักษะงานพิธีกรและการประชาสัมพันธ์นะคะของนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยากรบรรยายเรื่องภักดีศรัทธาสถาบันให้กับเครือข่ายผู้นำนักศึกษาเขตภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ท่านยังเป็นผู้ดำเนินการจัดทำแผนการรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์นะคะในงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรตินะคะที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ยังมีผลงานทางวิชาการอีกหลายๆด้านนะคะนอกจากนี้ค่ะผลงานที่สำคัญผ่านสื่อมวลชนนะคะผ่านช่องทางสื่อมวลชนหลายๆรายการนะคะท่านอาจจะได้เคยชมท่านนะคะรับชมท่านในรายการทีวีหลายๆรายการด้วยกันนะคะท่านได้รับเชิญออกรายการต่างๆนะคะเพื่อเป็นวิทยากรเกี่ยวกับการบำเพ็ญพระกรณียกิจและพระจริยวัตรของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อาทิรายการพิเศษนะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด รายการวันวานยังหวานอยู่นะคะทางสถานีวิทยุกองทัพบกช่อง เจ็ด นะคะรายการคมชัดลึกทางสถานีโทรทัศน์ National นะคะแล้วก็มีรายการร้านชามยามเช้านะคะทางสถานีโทรทัศน์ของไทย พี บี เอส นะคะเดิมนั้นคือ ไอ ที วี นะปัจจุบันก็ไทย พี บี เอส นะคะรายการโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง สาม รายการเวทีความคิดทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะรายการข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงทางสถานีไทย พี บี เอส นิตยสารสกุลไทยนะคะนิตยสารเนชั่นสุดสัปดาห์นะคะแล้วก็มีอีกหลายสื่อด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ผู้จัดการหนังสือพิมพ์ Daily News นะคะแล้วก็รางวัลเกียรติคุณนะคะที่เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดด้วยนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาธิคุณค่ะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรางวัลเทพทองนะคะประเภทผู้บริหารองค์กรดีเด่นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตรทรงประทานรางวัลลูกที่มีความกตัญญูอย่างสูงต่อแม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และโล่เกียรติยศในฐานะนักศึกษาที่นำชื่อเสียงมาสู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรของเราในวันนี้คุณทัปนสิทธิ์ทองเทพค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับ รวมถึงท่านผู้อำนวยการสถาบันแล้วก็ท่านคณาจารย์ แล้วก็น้องๆที่มา ร่วมฟังในวันนี้ด้วยนะครับ ต้องเรียนว่า เดิมหายความตื่นเต้นไปแล้วหลังจากที่ฟังดนตรีแต่พอท่านพิธีกรกรุณาแนะนำประวัติ ภูมิใจนะครับที่มีเกียรติประวัติอย่างนั้นแต่ บางทีมันกดดัน นะครับแต่ผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับกับการเดินทางไปกลับกรุงเทพมาปัตตานีเจ็ดชั่วโมง นะครับบรรยายสามสิบนาที ก็ ตอนตอนแรกยังเข้าใจว่าเป็นชั่วโมงครึ่งนะครับตอนเตรียม PowerPoint แต่พอมาดูกำหนดการเมื่อวานว่าสามสิบนาทีก็เลย ยิ่งกดดันเข้าไปอีก แต่ว่าจะเรียนว่าทั้งหมดที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับ คงไม่ใช่เชิงมานั่งปาฐกให้ฟังเพราะว่าน้องๆก็คงจะไม่เข้าใจว่าปาฐกถาคืออะไรองค์ปาฐกคืออะไรนะฮะเพียงแต่ว่าเอาว่า ผมจะมาเล่า เรื่องที่ได้เคยทำงานถวาย สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอให้ฟังละกันในช่วงชีวิตหนึ่งที่ได้มีโอกาส อยู่ใกล้เบื้องพระยุคลบาทเอ่อขอประทานโทษอยู่ใต้เบื้องพระยุคลบาทนะครับ หลายคนหลายท่านเขาก็จะบอกว่าตัวเองอยู่ใกล้พระองค์ท่านนะครับแต่ผมก็สำนึกตั้งแต่วันแรกที่ถวายตัวว่าผมอยู่เพียงแค่ ใต้พระบาทท่านเท่านั้นเองนะครับ การที่รู้จักพระองค์ท่านส่วนใหญ่ การที่ได้รู้ได้เห็นพระจริยวัตรท่านส่วนใหญ่ มาจากการศึกษาเพิ่มเติมทั้งนั้นนะครับไม่ใช่มาจากการตามเสด็จไม่ได้มาจากการอยู่กับพระองค์ท่านตลอดเวลา แต่ได้เห็นพระจริยวัตรบางส่วนก็สอบถามผู้รู้นะครับแล้วก็หาหนังสืออ่านเพิ่มเติมหาแหล่งข้อมูลอ่านเพิ่มเติมสิ่งใดที่สงสารก็กราบทูลถามพระองค์ท่านนะครับก็เลย ได้มีโอกาสสัมผัส น้ำพระทัยสัมผัสพระจริยวัตรพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็ตลอดระยะเวลาสามสิบนาทีนี้ก็จะใช้ภาพเล่าเรื่องเป็นหลักนะครับจะอธิบายทีละเรื่องทีละราวไปนะฮะแล้วก็ถ้าใกล้ถึงเวลาสามสิบนาทีกรุณาบอกด้วยนะครับบางทีคุยเพลินๆแล้วเดี๋ยวจะเลยเที่ยงกันผมก็หิวท่านก็หิว เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างรอ อันอัน ไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างรอแง่เทคนิคนะครับผมเคยมีประสบการณ์ การไปงานถวายพระองค์ท่านที่ภาคใต้หรือที่สุราษฎร์ธานี ปรากฏว่ามีชาวบ้านเขาฝาก เขารู้ว่าสมเด็จกรมหลวงท่านโปรดที่จะเสวยไข่ นะฮะไข่เป็ดไข่ไก่ท่านโปรดหมด จนสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยท่าน พระราชนิพนธ์เพลงเมนูไข่ขึ้นมาเพื่อถวายพระองค์ท่านตอนแปดสิบพรรษานะฮะผมก็มาที่สุราษฎร์ธานีมางานทำบุญให้กับพระองค์ท่านนะครับทางจังหวัดเขาจัดเราก็มาร่วมเป็นแขกมีชาวบ้านเอาไข่เป็ดร้อยกว่าฟองตะกร้าเบริ่มเลย ฝากผมไปถวาย ผมก็ถามว่าคุณป้าอันนี้เนี่ยให้ผมหรือให้ใคร คุณป้าบอกว่าฝากถวายเมียพระเจ้าอยู่หัว เราก็งงเอ๊ะทำไมถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเพราะว่าเรามางานให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางก็เลยถามป้าใครคือเมียพระเจ้าอยู่หัวป้าก็ชี้ไปที่รูปบอกป้าไม่ใช่แล้วนี่พี่สาวพระเจ้าอยู่หัวนะครับหลายคนยังเข้าใจผิดเมื่อเมื่อนานมาแล้วเป็นสิบปีแล้วเหมือนกันนะผมผมอยู่กับท่านตั้งแต่ปีสี่หก ไม่ใช่ฮะปีสี่สี่ ผมจบม หกปุ๊บทำจดหมายหาพระองค์ท่านเลยบอกข้าพุทธเจ้าไม่อยากเรียนแล้วจบม หกอยากทำงานกับใต้ฝ่าพระบาท มีงานอะไรจะขอทำไม่เรียนต่อ สุดท้ายพอท่านได้รับจดหมายท่านก็เรียกไปเฝ้า นะฮะเรียกไปเฝ้าเสร็จท่านก็ถามพ่อแม่เป็นใครทำไมอยากทำงานกับท่านอะไรเงี้ยท่านท่านรับสั่งประโยคนี้ผมจำได้เลยทำไมหวยมาออกที่ฉัน คือเจ้านายมีตั้งหลายพระองค์สิบกว่าพระองค์นะฮะท่านรับสั่งถามทำไมหวยมาออกที่ฉันคือทำไมเราเลือกพระองค์ท่านนั่นเองซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงเคารพศรัทธาเจ้านายพระองค์นี้มากนะครับ พอยังไม่โดน ทีนี้เมื่อเมื่อครู่ผมไปห้องน้ำนี่ก็นอกเรื่องก็จะหมดเวลาแล้วเมื่อครู่ไปห้องน้ำก็เจอน้องสุภาพบุรุษ มาเข้าห้องน้ำด้วยกันเลยถามน้องว่าน้องมาทำอะไร น้องเขาบอกว่ามาฟัง มาฟังบรรยายผมถามว่าแล้วมางานอะไรน้องเขาบอกไม่รู้ ผมก็เลยถามน้องเขาก็เลยถามผมกลับว่าแล้วพี่มางานอะไรผมบอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต่างคนต่างไม่รู้ก็เลยบอกว่าไม่รู้โดนบังคับกันมาหรือเปล่า ทีนี้ผมก็ไม่ได้มามือเปล่านะผมก็มีของมาแจกเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมันจะเป็นของทานไม่ได้แต่ก็เป็นหนังสือที่หายากนะครับเล่มหนึ่งคือนิยายนิยายชีวิตในวังสระปทุมนะครับจะแจกสำหรับผู้กล้าหาญชาญชัยที่จะตอบคำถามอะไรต่ออะไรได้นะครับซึ่งแน่นอนคงจะเป็นคำถามเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าพี่นางอีกเล่มหนึ่งเป็นหนังสือที่ผมทำเองนะครับหาทุนเองเรียบเรียงเองแล้วก็ประมวลเรื่องเองทั้งหมดก็คือหนังสือราชนครินทรานิทัศน์เก้าทศวรรษพระดำรัสสร้างคนนะครับในนี้เนื้อหาไม่มากมาขายหนังสืออีกแล้วนะฮะ แต่ว่าจะมีรูปซะแยะรูปเยอะแล้วก็มีพระดำรัสสั้นๆนะฮะที่อ่านแล้วเข้าใจง่าย ในเบื้องต้นอยากจะแจกเล่มนี้ก่อนนะครับแต่อยากรู้ว่ามีน้องคนไหนไหม ผมว่าอาจจะไม่มีนะฮะมีน้องคนไหนไหมที่รู้จักว่าสมเด็จพระเจ้าพี่นางคือใครและท่านทรงทำอะไรให้กับประเทศไทยไว้บ้างที่น้องจำได้สำคัญเช่นว่าพูดถึงพระพี่นางแล้วนึกถึงเรื่องนี้ มีใครตอบได้ยกมือครับ ผมมองไม่เห็นเพราะไฟมันมันย้อนตาอยู่ มีใครตอบ น้องวิ่งมาทำอะไรครับ
จะตอบ
จะตอบเหรอครับโดนใครถีบมาหรือเปล่าไม่มีนะฮะอ่าลองดูครับ
สมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นพี่สาวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
แค่ข้อมูลเบื้องต้นก็เก่งแล้วนะฮะตบมือให้น้องหน่อยฮะ เอาตบมือให้ตัวเองด้วยนะ โอเคฮะเดี๋ยวถ้าพูดถึงพระพี่นางน้องนึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกครับ
ก็ อืม
นั่นแหละผมว่าโดนผลักออกมาแล้วล่ะ นึกถึงอะไรเป็นอย่างแรกครับ
อะไรวะ
อ๋อแล้วโรงเรียนอะไรฮะเนี่ยโรงเรียนอะไรครับ
อนุบาลสาธิตครับ
สาธิตมอใช่ไหมฮะ
ครับ
เอากันละ นึกถึงอะไรครับนึกถึงพระพี่นางแล้ว
ก็นึกถึง สมเด็จย่าครับโครงการอะไรนะที่
เรื่องข้อมูลไม่เป็นไรฮะแต่เด็กไทยกล้าอย่างเงี้ยฮะประเทศเราจะรอดฮะกล้าในทางที่ดีฮะ อ่านอ่านมปอะไรนะ
ป ห้า
ปห้าแล้วอ่านหนังสือออกไหมฮะ
อ่านออกครับ
อ่านออกฮะ ไหนลองลองอ่านให้พี่ฟังหน่อย
คำไหนครับ
อ่าอ่านอ่านอันนี้ อ่านอันนี้
การเป็นมนุษย์นี่สูงกว่าศาสนาอีกเพราะเราไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานที่ไม่รู้เรื่องเรามีความคิดฉะนั้นไม่ว่านับถือศาสนาใดก็ไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ดีควรคิดถึงความดีพระโอวาทพระราชทานแก่นักเรียนไทยในกรุงไคโร สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
เสียดายนะฮะถ้าสมเด็จท่านได้ประทับอยู่ตรงนี้และเห็นน้อง น้องจะมีทุนเรียนฟรีรู้ไหม
เสียดายครับท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้ว
ตอนตอนท่านสิ้นน้องรู้เรื่องไหมฮะ
ก็ไม่รู้ทีครับ
เอ๊ะน้องไม่รู้ทีนี่คือคนใต้ใช่ไหมฮะ
แต่ว่า แต่ผมรู้ว่าท่านสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่สองมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
โอ้โหน้องถ้าน้องรู้จริงนี้เอาไปอีกอัน เป็นเข็มอักษรพระนามย่อกวครับ น้องๆควรจะยกมือไหว้ขอบคุณหน่อยไหม โอเคขอบ นับถือครูมากฮะครูสอนน้องมาดีมากแล้วพ่อแม่ดูน้องดีมากแล้วน้องก็รักดีมาก ตั้งใจเรียนเป็นคนดีด้วยนะครับไม่ต้องเก่งแต่ต้องเป็นคนดีมากๆครับผมขอบคุณครับ เอาเอาไปสิเอาไปสิให้อ่ะ